ในรูปแบบของลำกลอนประยุกต์ครับพี่น้องครับเอาเสียงร้องเสียงลำมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าฟังสบายสบายตามสไตล์ธีรวัฒน์หอมจันทร์มื้อนี้ถือว่าพี่น้องมาห่วมบุญห่วมกุศลมาฟังร้องฟังลำใจแม่มาลำมาฟังคุ้มค่ากันใช่ไหมสามบุญพอดีเมื่อเนี่ยบุญมหากฐินบุญบวชบุญอุทิศพระยิ่งนกนัดเดียวได้สามตัวอนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาเจ้าภาพเนี่ยครับขอเสียงปรบมือสวดๆให้เจ้าภาพเนี่ยเข้ามาในการในงานก็โอ้ยมาบุญใหญ่บุญเต็มกันสาธุเอาน้ำกันก็ได้บุญได้พลาเต็มกับเต็มส่วนนี่แม่ยกแรกแขกหมานก้อนสิบห้าพีพ่อน้องเข้าไปมวนไปซืนครับให้เป็นหน้าที่ของหมอลำก่อนซะก่อนนี่แม่ไหวอ่อยยกครูในยกแรกแหกหมานครับขออนุญาตครับ ล่ำเร็วๆบุญละแม่ปิ้นจะสิลงไปกินปิ้งไก่ <laughs> ปิ้งไก่บ้านไว้แต่แต่บ่ายสาม ย่านลูกไส้ลูกสาวหิวเขา โอละนอ เอาล่ะนี่หมอลำโคลำก่อนขนาดไม่ก่อนอื่นก็ขอสำรวมจิตสำรวมใจสำรวมกายสำรวมวาจาไว้สากร ระลึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์สอนผู้ประสิทธิ์ประสาทให้แล้วจังว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ คุณพระพุทธรัตนไตรยัง คุณพระธรรมรัตนไตรยังสังฆรัตนไตรยัง นี่คือคุณบาสีรัตนไตรวากุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโป โคตโม สีไอสีสีอาริยะเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง สาธุเด้อจงมากัง จงมา เหลี่ยมย่ำลำ ไว้ โอ้ยลำย่ำก็ขึ้นปันใดกะฮ้อนกะเอาคือเก่านอ นอ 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 พระคุณเอ๋ย บ่อยากใส่เมียเราไปพัดลมมาให้ เลียตวนเราเรายางดูแล้ว ถ้าเสียวมาให้สะแทกกะให้ผู้อื่นไปเอามาให้ได้แม่เด้อ เอาละฮะนี่ละมาสาธุเด้อสาธุเด้อขาขนบนบนี่ไปทุกเกศานึกถึงคุณครูบาให้เพกลุ่มโปเก้าคุณนั่นได้คุณประสงค์องค์เจ้าทางสมัยมาเลี่ยมให้มาเทมาแทบข้ามไปคุณแก้วสู้บาการไหวนั่นละไหวไปเบิดทุกด้านทุกทุกด้านมาเท่าทั่วโลกาให้มาได้สู้สักกะซอยป่องปกป้องสองเครือเจ้าบิดาพ่อและแม่ลูกเข้าไปละแผ่นคืนขยำเข่ากระบากรวันนี้เด็กกระบ้านลูกเดือดร้อนไปลำมาซอยให้งานบุญขอพระคุณตั้งหลายให้ลีละลำลำบางให้มาเทียมข้ามเวลาลำลองเอวมาเทียมข้ามเวลาลำลองเอวเมื่อนี้เสร็จลาพระทูปินาแล้วจะมาขึ้นสู่วงขอเซินเดอเซินไปเบิดสู่ทรงของขอบจักรบันในบดันหัวขีด หัวคิดดังเกประสงค์หมู่ขยาได้มีแนวอยู่ให้นำมาดีกากันมีแนวอยู่ให้นำมาดีกากันมือนี้ละลำเสียงกันอย่าได้พีดพระพังหลังหน้าอย่าลงให้คนสาหาเดอละแมนโป่ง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 เท่าทั่วปัตตภีคุณละมาสีอาริยะเมตไตขยาสไลวางเวรขยาได้มีละเวนต่อสนองนำคำซอยให้มาคอยผู้พิทักษ์ขาเวลาเอาเอ้ก่อนยาสิได้คเดอละแมนเลือดนอนละบทละบาดการแสดงให้ดีมาแฝงมาสู้ลำดูกับผมบางให้มาไปในทางอย่าลงมาไหลทางอื่นผมนั่นเด้อก็ยืนต่อสู้ความรู้เรียนไหลขอเซินเดอเซินทะเทไปทอนทสถิตแทนเทศสวรรค์เวสสุวรรณกูสัลลาเมฆลาดวงสวยมาคอยลิงเยี่ยมเทียมคิงยาได้ห่างจงลามาเป่งหนทางให้ผู้ขานึกได้ให้ไว้หลิวเลยละให้ไว้หลิวเลียนไหล โอ้คนจะได้มาเป็นแต่เบิงก็มาล่ำมาพดเนาะ ยางไก่ไปนี่เขาเจ้าบ่เบิงหอดเฮาไม่ใหญ่เขาเจ้าแนมน้ำเท่านั้นวื่นรถเนี่ย
เออมันห่อนมันเอาน้ำอีนางอันนี้ล่ะ
อาทิตย์ก็ก็จะมันดีคักสักอย่างบ่เศร้าจักเที่ยนี่ก็ได้ เอาละฮะนี่มือนี้เป็นที่วันเต่านี้เอาในบุญคุณพอคนมาโซอันเห็นเต็มภูมิหัวสนามคนไหลมาจังหน้าไปห้องโฮโซบุญด้วยเดชคุณของผมโบติมาวันนี้มาลำมาดีมาเร็วคนกระเซวเน่นอังตะฟังมือนี้คอยถ่าเบ่งบุญว่านั่นละว่าจังผมได้แล้วพ่อแม่ก็ดีใจเพิ่นนั่นเด้อกะพากันโยกพากันโยกกระโปกห้ามาเต้นมือนี้ละกสิได้เห็นคนโกกะมาลำซ้ำกระมวลสมควรละเด้อพี่น้องกะฟังเร็วจื้อเอาฟังคักคักพวกเจ้ามือสิเสียนได้สิสีใจตามหลังว่าได้ฟังลำน้อยแม่เอ้ยแม่เด้อขมาพวกเจ้าให้กลับขึ้นเมื่อเป็นกระโปอยู่กันในทากะบาผมสู่คนผมได้มาพบพ่อพ่อแม่กะบุญลายมาฟังสากะเธอละนิ้วปีนี้เดือนละที่บุปีละข้างฟังสากายปากคิดเบิ่งอย่าไปเกาซาไปหันหน้าฟ้าฝนพ้นถูกกำแดดกำเผา หัวแล้วโตลับประเด็นซ้ำป่านมาอดนำเดี๋ยวสะไปหาขาไปเขียวขึ้นยืนคำอยากได้ละผมมา โอ้ยน้องผู้ประโจมพัดลมก็ได้ ให้ผมมาลำถึงลาพนบทองไปกระถึงจังพอจนนั่นเลวตาสวดพบสวดพอวอลออ้อยเบือดลีดจนเมื่อยอิดพอแห้งจังไข่สมในความเบามือนี้สมใจเจ้าไปเด้อได้ความยากพวกเจ้ากะได้พักไปข้ามาแล้วดังหมายมาหอดแล้วฟังเบิ่งให้มันคักยังละกะตักติมดันหมูคนจะรอไว้เป็นละจะได้ทางนั้นจะได้ไปทางนี้ได้ยินผมลำบออย่าหาลองละเริ่มมือนี้อย่าหาลองเริ่มมือนี้สิตีลำนำก่อนสิตีลำนำก่อน มันอึดผู้ไปปานนั้นผมสิไปยกเอาดอก เนาะโอสาธุสาธุ ให้ได้บายหลุนหลุนให้ได้บุญหลายๆให้ได้ผัวเศร้าคนผู้เด้อ ที่เมียก่อนก็ได้ เอ๊ะ อันนี้ก็เมีย เฮ้ย ให้เมียสาธุเอาสะเถาะปะนะ เฮ้ย อยู่ดีมีแห้งสไลเมียเออออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสกำลังกายไม่มีขายถ้าอยากได้ให้ทำเองเอาบ้านละคนละ ไปล่ำมาได้กับพ่อเนี่ยแต่สุคนละแต่ว่ามาบ้านหนองเอารุ่นเฮาจะได้มาหลายแต่บัดนี้ เบิ่งซอยกันเด้อพอสบายเอ้ย มาเห็นหน้าเห็นตากันไหมแทนที่สิว่าโอ้ยลูกหลานที่ละวัดเอ้ยเข้าพรรษาไปจะได้สองเดือนสามเดือนมีการมีงานบ่พากันไปเฮ็ดหยังอยู่ดีมีแห้งบ่ลูกหลานเห็นหน้ากันปั๊บหลมาล่ำแม่ยังมาอ้วนแต่บัดนั้น โอ้ยน้องคือกระถามกันเนี่ยอื่นอยู่เนาะ เอออ้วนกับมีหำคือกันนะแม่ อ้วนดีอ้วนพี่อยู่ดีมีแห้งมวยค่อยแข็งอยู่เบิดปีเบิดศาสตร์มันเป็นจังสี่ละเอียดอ้วนพี่อ้วนตุยอ้วนกอดอุ่นมันเป็นจังสั้นเพราะฉะนั้นแล้วอีแม่ใหญ่ขึ้นหันไม่ใส่ยาเต็มหมอลองหมอลำขึ้นหันมาจังสี่ไหวอ้อยยกผู้ยกไว้เหนือเก่าทะไว้เหนือหน้าผากต่อรองลงมาหันมาไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวน้องสู้เก้าก็ขอไหวดอกอีแม่สู้ไม่ก็ขอกราบขอไหวเจ้าภาพเก้าก็ดีครับเจ้าภาพไม่ก็ดีที่ระบัดก็ขอกราบขอไหวกราบนี่ไหวนี่ไหวเพื่อยังไหวพระแพ่เมตตาจิตเมตตาใจเพื่อลูกลูกหลานหลานหมอลองหมอลำทั้งสองเฮ็ดสลางพางพาดเฮ็ดบ่จบบ่งามเม็ดบ่ถือหูถือตากะวังว่าพ่อแม่พี่น้องเสียให้ลูกอภัยหลานเพิ่นก็ยังว่าหายก็จะเฝ้าตีดีก็อย่าเป่ายองให้ไว้หูปังหูเบิ่งสะก่อนเด้อแม่เด้ออดสงเงียนกินคาตางขิงพะนะแม่อดสงเงียนกินลิงตางกระต่ายอดมาฟังที่ระวัดคนผู้ดีพร้อมหมอลำหอมจันคนผู้หายไว้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดี ไม่เห็นคักเห็นเนี่ยแท้อยู่ในทีวีแม่เบิ่งตลอดได้ที่ละวัดปะนะปีนี้ยังเห็นอยู่ได้แม่อยู่ในทีวีที่ละวัดหอมจันทร์แต่ว่าปีหน้าสิเห็นหมูลูกอยู่ในตู้เย็นหมดเด้อ อันเท่าแล้วก็สิไปฟิตไว้สิบบันซาหามันลือสละเย่หอมไปลองไปล่ำทางใดก็เจ้ามาซาโพดซาโพเทซาวาล่ำดิบล่ำดีเขาก็ซาซาว่าเป็นบาใส่กันดีเขาก็ซาซาว่าล่ำสู้นี่เป็นผัวกับเมียกันเขาก็ซาสามเทียหนึ่งเดียวแม่สวย อาซาโพดซาโพดแต่ว่ามาบ้านเฮาหนองอรุณซิตี้มือนี่เทือแรกแหกหมันจักสิเป็นซาวาหรือสิเป็นซีวีบการับรองห้องโต
ให้เจ้า อันอีหยังก่อแถลงข่าวเนี่ย คอยขี้ข้านรับโทรศัพท์ มือเว้นกับโทรมาสามสายมือว่านกับโทรมามือก้อนกับโทรมาเขาว่าที่ละวัดตายมันแม่นอีหลีติพะนะ เจ้า เจ้าตั้งโต๊ะแถลงข่าวคือนักดาราเขาในเพียงเดียวนี้
ผีหลอกที่ล้ำอยู่เนี่ย มึงแม่นไผ ตายอยู่
อีหยังตาย
ค่อยตาย ให้มันเป็นซาบาบุละ <laughs> เจ้าภาพเขาเนาะเออข้าเจ้าซาบาจังสันมิแต่สิอยู่ดีมีแห้งตัวนั้นใหญ่เออมันเป็นสันขึ้นอยู่กับพี่กับน้องผู้มาฟังร้องฟังล่ำมาบุญมหากฐินกับพี่กับน้องของเฮาหมอลำสีดังได้อยู่กับแรงเชียร์แรงใจของพ่อพี่พี่น้องยกแรกแหกหมานบ่ท่านเวาลายแยงห่างให้ล่องเครื่องล่องไม้เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาตุ่มมาโฮมมาฟังร้องฟังล่ำมาบุญมหากฐินกับคณะสัตยาเจ้าภาพเฮาสกอน เฮามาสิสู่เพิ่นไหวบ่ละเอียเฮาก็ได้ อนังผักผ่อนย้อนอวัยวะสกอนนางสนมเสนามาทั้งหลาย <laughs> นี่ละแม่เพิ่นจะปารบไว้ว่าความกรุณกุนเกลือเหนือมันดาหาได้บ่อยู่ในโลกจอวอมีแท้แม่ผู้เดียวแม่บ่เคยคดเขียวเขียวคำกระจำฝืนทั้งหักฟื้นเก็บตองมัดกระบองประจำมืออาศัยมือสองข้างทางดำปั้นกลลูกสิบคนเศร้าคนแม่หักทนสุขเลี้ยงให้เพียงกำเกิงกันพ่อบ่เคยกีดกันปันไฟว่าไส้ยิ่งเป็นสัตว์จริงคนเฮาเผาตะกุนกวมกังกลัวสิยังมาได้เจริญไว้ยังถึงทีพ่อนั้นแบกหอบหนีแม่นั้นแบกหอบหนีปันหินก้อนว่าทับพื้นพนาวาบ่เพิดเพิ่นสุขได้อุกหัวใจแสนลำบากลูกบ่ยิ้มปากทองแม่มองไม่อยู่บ่เป็น ข้าวต้มมาเลยเด้อ <laughs> ผู้ใดหิวเข่าวเด้อบัดนี้ปูเฟ่ ปูเฟ่ ฮะ ลูกสาวอีแม่สวยต้มเองกับมือ <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่ต้องห่วงผงชูรสเบิดสามห่อ คำขึ้นเว้นแม่เที่ยวกลัวน้ำสวนขัวหน้าหัวให้หอบว่าควมอยากได้จึงจำให้ออกเที่ยวหาอนาคตลูกของพ่อต้องก้าวหน้าลูกของแม่ต้องก้าวหน้าการศึกษาต้องดีเด่นต้องเป็นคน ขั้นหนึ่งได้ โอ้ยนาย ห้อง แห่งสยามนั่นละนาลูกแม่ เโอ้ยน้อยน้ำ สาธุตอบผลแทนคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เลี้ยงมาผ้าใหญ่ผู้บัญญัติเขามกจกเขาป้อนเฮาได้ใหญ่มานำก็ต้องเพิงเฮือเสือก็ต้องเพิงปลาบิดาเพิงลูกเต้าคนเฒ่าก็เพิงหลานผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเพิงลูกบ้านมันจะอยู่กันเป็นพระต้องอาศัยเน้นนี่ต้องอาศัยพระมันจะอยู่กันได้มันเป็นจังสั้นละเอียดบวชมื้อนี้มีสองบวชบวชที่หนึ่งบวชต่อบุญแทนคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เลี้ยงมาผ้าใหญ่บวชที่สองบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อ ประยูน คำแก่นแก้ว พ่อใหญ่เฮาผู้ลวงรับดับขันบดีไม่ใหญ่ดับขันจากไตดับขันจากปะโลกเบื้องนี้ไปสู่ปะโลกเบื้องนาพนายใหญ่ เพิ่นใจความนิยามไว้ว่าความตายนี่แขนข้อเจ้าสุบัติยางแม่ยาเอ้ยแขนอ่อนตอนตอนน้ำเจ้าผู้สุคนเพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อเจ้าสุบัติยางตื่นขึ้นมาเมื่อเศร้าตื่นขึ้นมาเมื่อเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง แม่ยาเอ้ยนั่งเฮียงกันไก่ไก่ผู้หนึ่งก็เป็นผีพระแม่ใหญ่ผู้หนึ่งยังดีๆก็บ่มีแมงแป้วนี่เป็นแนวบุญแนวสร้างบุญกำน้ำปันเพิ่นว่าบาปไผบุญมันขาดสิตายว่านั้นแขนฟ้าก็บ่ตายสังขาร อีแม่ สังขารซื่อๆดอกมันยืมเพิ่นมาฆ่ามันไม่ใช่ของเขาและไม่ใช่ของเราเป็นของไผเป็นของสังขารพะในใหญ่เป็นตะเบิงแต่แต่รุ่นสามสิบถอยนี่แหละไม่ใหญ่สี่สิบปีห้าสิบปีหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบไก่เขามาแล้วแก้มกระโยดหนังตากระย้อนยิ้มออกแขวก็บ่มียกแขนขึ้นย่านปานหั่งเพิง <laughs> มันเป็นสั้นได้ใหญ่ขึ้นยากหลายตากระฟังที่ถั่วขัวนัวนำเข้ามาต่างคนต่างสิหาไม่เท่ามาคำซอยตีนต่างคนต่างสิดันดันดินบัดย่ำป่วยมาถึงต่างคนต่างสิโอยโอยข้างบัดมาเว้นมาตองต่างคนต่างสิขอข้างบำความชลาเข้ามาขี่ย่ำมาลุกยางยาไอเสลมว่าเท้าลงละต่างคนต่างสิลาพกพองน้องนุ่งอาวาต่างคนต่างสิไลลาพัดนี่ภาคกันคนกำเอาแต่กำบุญสร้างไผมันมาเป็นเพื่อนต่าง ต่างศิลาพวกเพื่อนสหายแก้วละหมูไป
ว่าบอกว่าอย่ากลร้องอย่ากลร้อง นั่งน่ะนะหันมาทางคอยเนี่ยโอ้ย อย่ากลร้อง
ไปเศร้ากินต้มอึ้งแต่มือนี้ไปต้นไป
อึ้งเข้าเด้อ
เออตั้งวานละจำเป็นตะเบิงคักซะ เออย่างไปนั่นละก็ย่างมาไหม ไม่ยากเอ้ย แม่นสิให้หนให้ไปกระไดเป่าแม่นเสียวหน่วยแก้วก็มาให้กระบอกคืนผ้ากันมืนตาขึ้นมัวเมายาประมาทให้ฟังคำพระบาทเจ้าพระองค์ท่านเหมือนสั่งสอนนี่ละเพิ่นยังว่าคันสิเที่ยวทางไกลให้หาห่มบังหัวเอาเด้อ ขั้นสิเที่ยวทางไก่ไทยทงให้หาไว้ขั้นสิไปทางเวอร์ให้หาทิ้งบังใหญ่ๆขั้นสิขึ้นต้นไม้ ให้หามองปองสิลง แม่สวยเอ้ยทิ้งมาไว้บังใหญ่คือโตเฮาเดี๋ยวบัดนี้แม่ ทิ้งมาไว้บังใหญ่คือโตเฮาวัฏสงสารถึงนิพพานระหว่างทางไก่เยินผลศีลทานเที่ยวสร้างกฐินแห่ให้คิดหำเด้อแม่เด้อทางที่ไปข้างหน้ามันยังกวงว่ากลัวหลังบุญนั่นคือห่มกังขันยูใหญ่บังหัวท่านคือเสบียงไทยทงให้หาไว้เดินทางไกลให้หาน้ำหาทิ้งบังใหญ่ๆแม่นสิไก่ปันใดกะบ่ยาอันทิ้งบังได้ตืมเต็มบังบ่ได้ตืมน้ำบุญสิขาดเขินโบกเดินบ่ทุ่งทางไก่ไทยทงเบิดเกียงศีลบ่มี พ่อน้อยท่านบ่มีพ่อน้อยภาวนา ทอก้อยบ่มีเอื้อวาวหามเมเมียงเอ้ยให้รักษาศีลไว้จิตใจให้มันเที่ยงเด้อแม่ เด้อสลึงเดียวบ่ได้ซื้อเงินนั้นก็แม่นบุญสมถะวิปัสสนาพร้อมเป็นหนทางตัดกิเลสละให้หลุดลดให้พ้น สิเห็น มองปองนิพพาน ไปแน่นอ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยนอ น้ำ มันเป็นเจ้าสลายใหญ่ คณะสัตยาเจ้าภาพเพิ่นตั้งองค์มหากฐินขึ้นมาเมื่อนี้ เพื่ออุทิศส่วนกุศลหาดวงวิญญาณในความดีของพ่อประยูรพร้อมกับบวชลูกบวชเต้าเขาในพระพุทธศาสนามีไผแน่บัดนี้คณะศรัทธาเจ้าภาพกะหลายผู้หลายคนนำกันนี่แม่นึง คุณแม่สุบรรณคำแก่นแก้วผู้เป็นภรรยา นายวรวรรณ นางโรสลินคำแก่นแก้ว บุตรชายบุตรสะใภ้ นางสาวสุภลักษณ์คำแก่นแก้วบุตรสาวคุณพ่อมนูนคำแก่นแก้วพี่ชาย คุณพ่อทองหมุนคำแก่นแก้วพี่ชาย คุณพ่อบุญทันคุณแม่สมรดีไทยสงฆ์ผู้เป็นลุงเป็นป้าคุณพ่อสมบูรณ์คุณแม่ทองมาดีไทยสงฆ์ลุงป้าคุณพ่อประพันธ์คุณแม่แตงอ่อนดีไทยสงฆ์ลุงและป้าคุณพ่ออนงดีไทยสงฆ์ผู้เป็นลุงคุณพ่อสุทัศน์คุณแม่เสถียรศรีหนองโคตรลุงป้า คุณพ่อสิทธิชัยคุณแม่อรดีแก้วมณีพ่อนาคแม่นาคและหมอลำธีรวัฒน์คำแก่นแก้วนะครับ
ใช่เด่น เจ้าเป็นหยังกับเพิ่น
ลูกไส้หลาแม่สุบรรณ ธีรวัฒน์คำแก่นแก้ว เออแม่น
เออเจ้าเป็นเจ้าภาพติ <laughs> แล้วแล้วมือนี่ก็บ่ต้องออกค่าจ้างรางวัลหยังดอกเนาะ
เออมาเอาดอกแกเอาแต่คาหนีเลขตอนละ
นี่เลขสามพันหนึ่ง
สามพันจะที่สามหมื่นกว่าพูดแล้ว มันบ่ไก่จักหน่อยเนาะสาธุอนุโมทนาบุญเพิ่นได้ยินสื่อยินเสียงเพิ่นละใหญ่เอ้ยเจ้าภาพเพิ่นสิมาไล่งานตัวอีกผู้ละร้อยผู้ละร้อยพุ่นน่ะเออ ขอเสียงปรบมือสวดๆให้เจ้าภาพพอแน่ พ่อกฐินก็มีหลายกฐิน เออกฐินวันดอก มหาแปลว่าใหญ่ถินแปลว่าไม่สะดึง กฐินบูดกฐินเน่ากฐินเป้ากฐินเต็มกฐินวิบัติกฐินสมบัติคัดเป็นตอนไว้น้ำกฐินเขาได้ดำสะดึงตึงเข่งบ่แม่นกาคาพามาข้างงากฐินผมสิแปลสิ้นสิบเอ็ดอย่างตำคำพระน้ำกฐินว่าจุนละให้ใส่ใจจำไว้แปลลงไปกฐินหน่อยคือจุนรุ่นเก่ามัชชิมกสิเว้ากฐินสร้างดอกสำกลางส่วนมหากสิอ้างกฐินใหญ่ทำครบสงฆ์ก็มีเพียงพ่อแต่สี่องค์ถึงเก่าสัทธาเอายังพา แล้วบัดนี้พอโปกฐินน่ะ สัทธาเอายังพามาท่านอยู่ในเขตบริวารครบถ้วนโอ้ยมวนพร้อมสู่ประการ บัดนี้ไม่ใหญ่กฐินบูดว่านั่นศรัทธาทานทำทนใจบ่บานน้ำข้นขเมือทำกฐินตั้งฟังเอาตอนไปนาศรัทธาเป็นหัวเตากฐินเลยเนาทิมขอบใจเจ้าว่าซื่นบานคิดอยากให้ผู้นั้นแต่ใจหนึ่งอยากเอาคืนบัดนี้เมียคิดเสียได้น้ำหลังขดาน้ำทั้งปล่อยพ่อยคือกันทั้งสิ้นเป็นกฐินวังเป่ากฐินบูดกฐินเนากับกฐินดังพลอยโอ้ยรวมแล้วบ่ต่างแก้ว หกทุ่ม ถ้าคณะสัตยาเจ้าภาพอยากให้หมอลองหมอลำเอิญเอาดวงวิญญาณอีพอเฮามากินข้าวกินน้ำมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลแต่งผ้าขาวหน่อยได้แม่เด้อ เออหาบ่แต่งแล้วก็มาบอกลูกบอกเต้าโลดเออว่าบ่แต่งดอกเด้อพระเพิ่นเอิญแล้ววางสันเด้อ เออยาวฮะเพิ่นแต่งเรียบร้อยแล้ว โอติโอสาธุอุปละหกทุ่มบละสันเจ้าขึ้นมาเนาะสรุปแล้วว่าจังสี่เสยยกที่สองต่อรองกันขมาสรุปแล้วว่าคนเฮาเกิดมาแล้วในศาสนาพุทธเรียกตนเองว่าชาวพุทธมามกะเพิ่นจะไว้คนเฮารักษาศีลกินท่านมันภาวนาบุญบุญนีบ่มีไผปันแจกบ่หอนแหกออกได้คือไม่พากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินกะเฮาอิ่มนั่นล่ะมันบ่ไปมท้องเขาพุ่นผู้บ่กินบุญหาปาบหิวโบราณใดกล่าวมาพนะไปปะ ใหญ่กว่ากระโสดพนะใหญ่ อหย่าง มันจะเป็นคนโสดของแท้ โดนโดนพ่อกันเทือหนึ่งโดนโดนกับพ่อกันเทือหนึ่งโตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก่อนเทิงดำเทิงแหล่แต่ก่อนกระเทิงดำเทิงแหล่เดี๋ยวนี้ใครเนี่ยปลาเศร้าแด่เศร้าดำเดี๋ยวนี้ใครเนี่ยปลาเศร้าแหล่เศร้าดำตรงนักก็สวยดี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 เสียที่แต่หีดำ เฮ้ยเนาะ คนใดคนในหัวม้วนมึงกึ่ง เอาเดินอาเบนะเขาลงซ้ำน้ำสากอนนอลุงเบาซ้ำน้ำสากอนนอลุงสิจุงกอนหลังผู้ฟักบ้านเยินสิเดินไปนะไปหาก่อนสอนต่อเดินไปนะไปหาก่อนสอนต่อเอาละนอละนอนี่ฟังบันบอนเดินจังว่าการลำนี่ไปลำมีลายว่าลำกะไปตรงตัวบาลามาหยุนแห่งดีลำเด้อเมียสนีแขนไม่กะใบไม่สับเนสับเนจังใดกันแต่บาลำเด่นเฮ็ดเป็นลืมพี่น้องพวกเจ้านั่นละสิมักลำเด่นมักลำเด่นบาดอึ้งซ้ำน้องลำเด้อน้องใส่กว่าตาพ้นตบใส่กะกระดังตุ่มสิพุ่มสินลอยไปเล่าเดิมเสียงไม่ลำผู้ไทยสิจอยพม่าเพลงสกตืมน้ำเตียงนั้นแล้วขมิ้นอีกซ้ำเพลงโคราชมาซับกะดีไหมคุณขับมาจะได้ทางโจเมากันสู่ลาบสันขันแข็งเมเอ้ยเมละเสียดแข็งแรงกะสู่ว่าได้ความรู้ยอมเบาโอ้ยนั่นนะ